สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Meena Karee นักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษาจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส นำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจของผู้รับบริการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส โดยมีผู้วิจัยอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือนายยุสรีดอเลาะเซงครูผู้ช่วยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส นักศึกษาปริญญาบัณฑิตมหาวิทยาลัยปัตตานีค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสเนี่ยมีหน้าที่นะคะจัดและบริการการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมให้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งในและนอกระบบโรงเรียน และประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ โดยมีหน้าที่ศึกษาค้นคว้าวิจัย พัฒนาและเผยแพร่รูปแบบกิจกรรมหลักสูตร สื่อและกระบวนการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมค่ะด้วยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะได้งบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2563 งบลงทุนตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชพร้อมอุปกรณ์ประกอบจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของผู้รับบริการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ซึ่งการให้บริการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนั้นมีอยู่ทั้งหมด 4 บริการด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1 บริการวิชาการ 2 บริการวิชาการ 3 บริการนิทรรศการ และ 4 บริการกิจกรรมการศึกษา บริการการจัดกิจกรรมการศึกษานี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสในเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชก็คือเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชวิธีหนึ่งแต่มีการปฏิบัติภายใต้สภาพที่ต้องควบคุมเรื่องความสะอาดความสะอาดแบบปลอดเชื้ออุณหภูมิแสงด้วยการนำชิ้นส่วนของพืชที่ยังมีชีวิตมาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์และชิ้นส่วนก็สามารถเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาเป็นพืชที่สมบูรณ์ได้นั่นเองนะคะแต่ด้วยกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ย จะต้องมีการ จะต้องเรียนรู้และเข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัติอย่างถูกต้องถึงจะปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชได้นะคะทำให้การให้บริการกิจกรรมการศึกษาเนี่ยเกิด ปัญหาในช่วงปี 2019 ค่ะก็คือประสบปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการให้บริการในการเรียนรู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชในรูปแบบออนไซต์ก็คือเกิดปัญหาโควิด -19 ขึ้นมานะคะทำให้ประสบปัญหาในเรื่องการให้บริการกิจกรรมการศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสก็เลยได้จัดทำโครงการสร้างหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เพราะการเรียนรู้ออนไลน์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเพื่อพัฒนาศักยภาพประชาชนในจังหวัดนราธิวาสผู้วิจัยก็เลยสนใจในการศึกษา เรื่องพัฒนาหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจของผู้รับบริการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ของ งานวิจัยนะคะก็คือเพื่อให้มีการพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชในรูปแบบออนไลน์ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสเพื่อศึกษาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ก่อนและหลังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ วิธีการวิจัยนะคะก็ได้ดำเนินการวิจัยทั้งหมด 4 ระยะด้วยกันนะคะนั่นก็คือ 1 ระยะที่ 1 วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานก็ได้ ตรวจสอบสภาพปัญหาเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะศึกษาแนวคิดทฤษฎี เอกสารแล้วก็ศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลบุคคลโดยสัมภาษณ์ ผู้ให้บริการค่ะ ระยะที่ 2 ก็เป็นการออกแบบและการพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับ ร่างหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบ เพื่อยืนยันความเหมาะสมของร่างหลักสูตรเพาะเลี้ยงนี้โดยตรวจสอบ ผ่านคณะกรรมการโครงการค่ะ ระยะที่3นะคะนั่นก็คือการทดลองใช้หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะการทดลองใช้เนี่ยผู้วิจัยก็ได้นำหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ที่ผ่านการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขไปทดลองใช้กับผู้รับบริการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะนั่นก็คือกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มที่สนใจในเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ก็คือจำนวน 55 ท่านด้วยกันนะคะโดย ทดลองในปีงบประมาณ 2565 นะคะ ซึ่งในการทดลองก็จะประกอบไปด้วย แผนการจัดการเรียนรู้ชุดวิชาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชชุดแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์แบบทดสอบวัดเพิ่มความรู้ความเข้าใจแล้วก็แบบสังเกตเพิ่มความรู้ความเข้าใจค่ะ โดยผู้วิจัยเก็บรวบรวมข้อมูลวิจัยอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะนั่นก็คือดำเนินการทดลองใช้หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์เป็นขั้นเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือศึกษาใช้หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ค่ะ ระยะที่ 4 ก็คือประเมินผลนะคะในส่วนของประเมินผลนี้ก็คือได้ เผยแพร่ข้อมูลให้นักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชแล้วก็ตรวจสอบเพื่อให้ได้หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ฉบับสมบูรณ์ขึ้นมานั่นเองค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการจำนวน 3 คนผู้รับบริการจำนวน 55 คนผู้รับบริการเปิดรับจำนวน 55 คนนี้ก็คือเป็นผู้รับบริการที่เราเปิดรับสมัครผ่าน โซเชียลนะคะก็คือเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจในเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ เครื่องมือวิจัยก็จะมีตัวผู้วิจัย มีอุปกรณ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมก็จะมีแบบประเมินแบบสัมภาษณ์แบบทดสอบ การเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะมีข้อมูลเชิงปริมาณนะคะก็จะเป็นประเมินความสอดคล้องโดยคณะกรรมการ เก็บข้อมูลด้วยแบบทดสอบ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของข้อมูล ข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะมีสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูลค่ะ โดยใช้เวลาในการสัมภาษณ์อยู่ที่ 30-60 นาทีค่ะ ผลการวิจัยนะคะก็คือผลการวิจัยมีทั้งหมดหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนี่ก็จะมีอยู่ 4 องค์ประกอบด้วยกันนั่นก็คือ 1 แนวคิดข้อตกลงเบื้องต้นของหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์นะคะก็จะมีการศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานด้านต่างๆ การร่างหลักสูตร การตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ แล้วก็การประเมินผล 2 หลักการ 3 จุดมุ่งหมาย และ 4 ขั้นตอนแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ผลการเผยแพร่หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์นะคะในการที่เผยแพร่แล้ว วัด ความรู้ก่อนและก็หลังนะคะก็ผลปรากฏว่าหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเมื่อใช้แล้วเนี่ย เมื่อใช้หลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์เนี่ยก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ผู้รับบริการมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชก็เราดูที่ว่าในช่วงการทดลองผ่านหรือไม่ผ่านนะคะในจำนวน 55 คนเนี่ยก็คือผ่าน 50 คนแล้วก็ไม่ผ่าน 5 คนค่ะ สรุปผลและก็อภิปรายผลนะคะจากผลการวิจัยนะคะพบว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะมีหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช รูปแบบออนไลน์ และเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชผ่านกลุ่ม Facebook นะคะ ผ่านกลุ่ม Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสโดยมีผู้รับบริการทั้งหมด 55 ท่านนะคะเมื่อชมสื่อได้ความรู้จากศูนย์วิทย์แล้วเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ดีขึ้น โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.86 ผ่านเกณฑ์แบบทดสอบนะคะคิดเป็นร้อยละก็คือ 72.73 จำนวน 55 คน ด้านผู้รับบริการความรู้ความเข้าใจเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเรื่องผ่านหรือไม่ผ่านนะคะใน 55 คนนี้ก็คือผ่าน 50 ไม่ผ่าน 5 คนนั่นเองค่ะ ด้านความคิดเห็นของบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่การให้บริการในหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็คือ ปรากฏว่าความคิดเห็นเนี่ยอยู่ในระดับมากที่สุดนะคะบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่บริการเนี่ยก็มีความเห็นว่ามีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ในส่วนข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้เนี่ยนะคะก็คือมีบุคลากรที่หนึ่งก็คือบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่บริการต้องมีการเตรียมความพร้อมในการใช้หลักสูตร เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็คือต้องเข้าเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชอย่างชัดเจน 2 บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่การให้บริการข้อมูลเนี่ยควรที่จะกระตุ้นการเรียนรู้แล้วก็ให้ข้อมูลย้อนกลับค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไปนะคะ ก็คือ 1 ควรมีหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์ที่ใช้ทดลองกับผู้รับบริการในแต่ละระดับช่วงอายุค่ะ เพื่อที่สามารถไปใช้ประโยชน์ต่อการนำประยุกต์ในหลากหลายมากขึ้นนะคะ 2 ก็คือควรมีการศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อให้เห็นถึงพัฒนาการและก็ทักษะด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ 3 ก็คือศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรรูปแบบอัธยาศัย เพื่อให้เหมาะกับการเรียนรู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ ท้ายนี้นะคะมีคลิปวิดีโอช่วงทำการทำวิจัยค่ะ เดี๋ยวชมวิดีโอนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พี่มีนานะคะก็มีกิจกรรมดีๆมาฝาก
ครับผม
ก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนั่นเองนะคะ
อื ม
เป็นโครงการที่สร้างหลักสูตร และสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ขึ้นมาค่ะ
ฮะ ครับผม
ก็เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพประชาชนในพื้นที่ของเรา ก็กิจกรรมนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมจะอยู่ 2 เดือนด้วยกันกิจกรรมที่ให้ลงสื่อ
ครับผม
ก็คือคนที่เข้าร่วมเนี่ยสมัครเสร็จแล้วก็คือเข้ากลุ่มเฟซเราจะมีกลุ่มเฟซ
เข้ากลุ่ม Facebook นะฮะ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีลงสื่อ
ลงสื่อ
สื่อที่เราสร้างเองนะคะ
อ่า
จะเป็นสื่อ เช่น
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราจะมีเราทำหลักสูตรไว้ก็คือมีทั้งหมด
อ่า ครับผม
5 หน่วย
ครับผม
ก็คือ 5 เรื่อง
ห้า
วันนี้เราจะลง เรื่อง
เรื่องนี้
นี้ อีกวันเป็นเรื่องนี้
ครับผม
พอครบหนึ่งหน่วยเนี่ยเราก็จะสรุปแล้วก็จะมีไลฟ์
ครับผม ไลฟ์สดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะไม่ใช่ในช่วงของนิดเล็กน้อยจะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับซึ่งการเรียนรู้จะเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัย
ใช่เราจะไลฟ์ ไม่ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เราจะเข้ามาในส่วนของกลุ่มการเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้
ใช
จะมาเรียนรู้ตอนไหนก็ได้เผลอๆในการเรียนรู้หรือว่าในโพสต์นั้นอาจจะมีคำถามเข้าไปด้วยเพื่อให้เราได้มีส่วนร่วมแล้วก็แจกของรางวัลไปด้วยนะครับ
่ อืมใช่ค่ะ ใช่
พูดที่ตัวเองรู้แล้วกันเนาะแคคตัสอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช้ใบแล้วก็
นี่วันแรกเลยนะครับ เซซาเย้ยินดีด้วยครับ
อันนี้จะเป็นโดมท้องฟ้า
ค่ะและนี่ก็เป็นงานวิจัยเรื่องการพัฒนาหลักสูตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชรูปแบบออนไลน์เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจผู้รับบริการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ